ร่องรอยความเรืองรองของอาณาจักรทวารวดี ซึ่งแผ่อิทธิพลถึงดินแดนที่ราบสูงโคราช ปรากฏเด่นชัดที่สุดแห่งหนึ่ง คือพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่วัดธรรมจักรเสมาราม ยังคงประดิษฐานโดดเด่นเป็นศาสนสถานยึดเหนี่ยวจิตใจพุทธศาสนิกชนจนถึงปัจจุบันค่ะ พระพุทธรูปปางไสยาสน์หรือพระนอนที่วัดธรรมจักรเสมาราม ในอำเภอสูงเนิน ประดิษฐานบนผืนดินโคราชมายาวนานกว่า 1,300 ปี สลักด้วยหินทรายแดงขนาดใหญ่หลายๆก้อนประกอบกันค่ะ พระนอนหินทรายเป็นพระพุทธรูปปางเสด็จปรินิพพาน มีพุทธลักษณะแบบทวารวดี ในส่วนของพระพักตร์ใช้หินทรายแดง4ก้อนวางประกอบซ้อนกัน ส่วนพระศอเป็นหินทรายทรงกลม1ก้อน หนาประมาณ 35 เซนติเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 90 เซนติเมตร พระวรกายประกอบด้วยหินทรายขนาดใหญ่หลายก้อน พระนอนหินทรายเป็นพระนอนเก่าแก่และมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย คือมีความยาว 13.30 เมตร สูง 2.80 เมตรค่ะ ในบริเวณเดียวกันยังพบธรรมจักรศิลา ซึ่งเป็นลักษณะเดียวกันกับที่พระปฐมเจดีย์ เป็นศิลปะยุคทวารวดี ทำจากศิลาแลงขนาดใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลาง 1.41 เมตร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางดุมล้อ 31 เซนติเมตร ตอนล่างมีสลักคล้ายหน้าพนัสบดี ซึ่งเป็นลักษณะผสมสัตว์หลายชนิด คือมีเขาเหมือนโค มีปากเป็นครุฑ มีปีกเหมือนหงส์ สัตว์เหล่านี้ล้วนเป็นพาหนะของเทพในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู ส่วนพนัสบดีเป็นพาหนะของพระพุทธเจ้าตามความเชื่อของพุทธฝ่ายมหายานค่ะ ด้วยหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงรากวัฒนธรรมว่า บนผืนดินที่ราบสูงผืนนี้ มีการส่งต่อความเชื่อความศรัทธาทางพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน ตั้งแต่สมัยทวาราวดีจวบจนปัจจุบัน จึงทำให้ Thailand Biennale โคราช 2021 ที่จะจัดขึ้นณจังหวัดนครราชสีมา วัดธรรมจักรเสมาราม จึงเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดมาสัมผัสรากวัฒนธรรมอันเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งกันนะคะ